おはよう。おはようนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะลูกตื่นหรือยัง เออ ตื่นหรือยังหืมโอไฮโอยังโอ้ยโอ้ย โอไฮโอค่ะ สวัสดีตอนเช้า ตอนเช้านะเอจะพานัตโตจังไปเดินเล่นโดยจักรยานนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คือจะแดดนะ เมื่อกี้แดดมันร่ม แล้วก็ตอนเช้าจะไม่ได้ให้เดินเยอะ แล้วก็ตอนเย็นอ่ะจะเดินเยอะ นี้จะไปจักรยานทุกวัน เออ นอน อยู่ในตะกร้าトマトはないですか？はい。
いや、お利口さん。
<laughs> คุณพ่อนะโตรอฉลาดนะจะมาเตเตนะจะมาเตはいはいはいよいしょ。千円で
ありがとうございます。
ございます。ありがとうございます。อาจารย์มาเตมาเตแม่ตึงมะเขือเทศนะจ๊ะโอเคเก่งมากนะจ๊ะนะจ๊ะอ้ายร้อนมากโย
おはよう、なっとちゃん。
โอ้ย
おはよ
มาถึงแล้วชมมากโอ้โหดูท่านั่งหมดแรงเลยเหรอหมดแรงเลยเหรอคะลุกขึ้นยืนอันนี้ตัดได้ไหนเจ็บกันได้เจ็บกันได้ค่ะห้าร้อยเยนห้าร้อยเยน
う。んお、
มะเขือเทศ
何個เรียง
สี่
สี่โอ
สี่ลูกห้าร้อยเยนนะจังให้เยน
โอเค
ให้มันเยนโอ้ยโอ้
อันนี้
อืม
อันนี้แบบยุงใช่ไหม
อืม
ส่วนสูงสูงไหม
เออถ้าถ้าขาสูงเท่านี้ดีอะ
อู้อู้
แต่ว่าพอลงมา
อันนี้นะอันหนึ่งแล้วก็มีแบบนี้ด้วย
อืม
ห้ากิโลกับห้ากิโลอันนี้
อืม
ห้ากับห้า
อืม
เก่ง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 
สิบเอ็ดพอหลังจากสิบห้าไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้
สิบสองค่ะ สิบสาม สิบสี่
ทำใจได้ทำใจได้
ไม่ทำ burn แคลอรี่เออ burn ไขมันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็จะแบบนี้ค่ะแต่ว่าทากะอะ เขาเก่งกว่าไอจังแล้วนะคะก็เลย ทากะเขาก็จะทำ ทำยากกว่าเออทากะเขาจะทำท่านี้ <laughs> แต่เอไม่ได้ ทำกี่ครั้ง
ยี่สิบกันนะ
ยี่สิบ อืม ทากะเขาเก่งแล้วแต่ว่าเอยังไม่เก่ง เอจะส่วนมากเอจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เออ ให้ร่างกายมันแบบว่าไอ้นี่มากกว่า แล้วก็แบบออกอะไรเสร็จอีกนะคะ อีกอันนึงที่เอจะทำทุกวันก็คืออ่า kettlebell ก็จะ ทำแบบอ่าห้าเซตยี่สิบครั้งห้าเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอก็จะทำไปด้วย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็จะอย่างนี้อีก ยี่สิบครั้งอีกห้าเซตนะ
ออกกำลังกายเสร็จนะตะกากินมะเขือเทศแล้วก็อันนี้ถั่วเน่าต้นหอมแล้วก็ fig ครับ fig ภาษาญี่ปุ่นว่าอิจิจิกุนะ ที่ไทยมีใช่ไหมครับ fig ตะกาชอบมากมาดูอะไรจ้ะ นะ
อืม
ภาษาภาษาไทยมาดูนะ
ใช่ใช่
มาดูเออจำได้ น่าจะกินมะเขือเทศของถั่วเน่าแล้วก็มาดู เอา ถั่วเน่า ที่ไทยก็ซื้อได้นะ เข้าไปอิออนมีขายครับ ผสมก็ได้ น่าจะ
คนอันนั้นเรียกคน
คง โอเคคง ゆくはอร่อยกว่าคงอยู่ 見てなほらよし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 できたです。いただきます。うん。うん。อร่อยじゃん。แล้วมีมาดูนะ ไอ้จันตอนนี้ออกกำลังกายเสร็จทำความสะอาดก็เลยตะกะทำให้ ไอ้จันน่าอร่อยนะมะเขือเทศ มาดูนะ แต่ว่าแค่หกลูก หกร้อยเยน อ๋อแพงมาก มาดูว่าชอบทากะตั้งแต่เด็กๆแต่บางคนไม่ชอบนะ นี่ อืม หวานมากอืม ใครชอบกินมาดูว่ามีไหมครับอิจิจิกุ อืมกินสองเอ่อตตอนนี้กินข้าวหมูสเต็ก ตะกาเอจังคนละสองร้อยกรัมหมูสเต็กแล้วก็อินาริซูชิหวานโตฟูหวาน นิดหน่อยแล้วก็ชีสบอนสเต็กโปรตีนโยเกิร์ตกิมจิประมาณนี้ครับแล้วก็กินข้าวก่อนอาบน้ำไป ตัดผมเอจังอยากหาอะไรกินของหวานอร่อยอร่อยไหม หมูสเต็กกิมจิ potato รุ่นรุ่น โตฟูหวานซูชิ
กินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ
ครับ
มันมันไม่มีข้าวแต่ว่าอิ่มอะไม่รู้อะ
อืมหมูผักผลไม้
เนาะ อืม อืม เราก็จะหิวอีกน่าจะแบบห้าโมงหกโมงประมาณนี้ตอนนี้ไม่หิวเลยอะค่ะไม่หิวข้าว
ตอนนี้ไม่หิว
แล้วก็กำลังจะไปตัดผมผมเธอคือคือผู้ชายทุกคนไหมอะผมยาวเร็วมากค่ะ คือถ้าไปตัดร้านที่มันแพงมากเอว่ามันยาวเร็วอะเออต้องไปแบบทุกเดือนอยู่แล้วนะคะก็เลยแบบ
อืมต้องไปทุก
ถ้ากะลองหาร้านมันราคาประมาณ สามพันเยนรวมแบบโกนหนวดด้วยก็เดี๋ยวตอนนี้ไปตัดผมบ่ายสองกว่านะคะแล้วก็ตัดผมเสร็จคิดว่าตัดผมเสร็จแล้วจะไปอีออนแป๊บหนึ่งนะไปซื้อ
อยากซื้อเอากำลังกาย
มันเป็นลูกบอลเขาเรียกว่าโบสุโบสุบอลนะคะเป็นเออลูกบอลครึ่งนึงอะนะอยากจะได้กันอีกนะคะเอามาแบบออกกำลังกายแบบหนักขึ้นนะเพราะว่าพอเราออกกำลังกายมาระดับหนึ่งอะมันเริ่มร่างกายมันเริ่มเคยชินอะก็เลยอยากได้อันที่รู้สึกว่าทำให้เราแบบ
これ黒の
ใช้พลังมากขึ้นอัด
อืม
ตัดผมเสร็จก็เดี๋ยวจะไปอีออนไปอีออนเสร็จก็จะมารับนัตโตจังนะคะไปเดินเล่นก็ถ้าใครติดตาม Omiyage Japan มานานก็จะรู้ว่าชีวิตเราสองคนคือเรียบง่ายแบบนี้มานานมากๆแล้วเราทำ YouTube กันมากี่ปีแล้วคะ
อืมเจ็ดแปดปีไหม
อืม
ประมาณ
นานตั้งแต่อยู่อพาร์ต
แปดปีแล้ว
อยู่อพาร์ตเมนต์เก่าย้ายมานี่โอ้หลายปีมากแล้วนะคะแล้วก็
อืม เอฟซีเก่าเอฟซีเก่ามี
เออใช่ก็ทำ YouTube ช่องนี้มานานมากแล้วก็ คนดูเยอะบ้างน้อยบ้างขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้มาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าตกลงการทำ
อืม อืม
vlog หรือว่าพูดคุยอะไรประมาณนี้มันเป็นสไตล์ที่เราสนุกที่สุดแล้วก็มีความสุขที่สุดนะคะก็เลยแบบ
สนุกไหม เออ ใช่ใช่
เอ่อคนดูเยอะก็ดีใจ คนดูน้อยก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เออใช่
อ่ะสนุกนะสนุกนะ
เย้ สนุกสนุกใช่ใช่งั้นเดี๋ยวตอนนี้จะถึงร้านแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าตัดผมออกมาจะเป็นทรงอะไรนะคะ รอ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 
ครับผมสั้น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 
โหมีคนนั่งรอจัง
เออいるいる
เหรอฉันเข้าไปได้เหรอ
โอ้เข้าไม่ได้
อีรถนี่
เข้าไม่ได้จัง
นู่นเอ้ยเข้าทางไหนอะ
อืม
เอา ชื่อร้านอะไรอะคะ
อืม
ชื่อร้านอะไร
ชื่อร้านรูปังรูปัง
รูแปง
รูปัง ผู้หญิงผู้ชายได้
เหรอ สองสามพันเยนค่ะประมาณราคา แอบไป ยังไงเธอคะ
ดู
โอ้โห
ดีไหม เขาบอกว่าไม่ใส่อะไรนะถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องใส่
สะอาดมาก ไม่ชอบใส่เจลเป็นไงบ้าง
เออดีไหม
โอเคหลังตัดผมเรามาถึงอีออนแล้วนะคะเราจะไปซื้อลูกบอล โบซูบอลกัน
ใช่
ใช่ที่อีออน นะคะ เมื่อกี้ลูกบอลหาไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นซื้อขนมให้นัดจัง
น่าจะจันนะ
ใช่แล้วก็ตอนนี้จะกินชาเขียว
はいはいชาเขียว ร้านนานากรีนที
ใช่
ไทยไม่มีใช่ไหม
ไม่มีแต่ว่าเพื่อนหลายๆคนชอบบีทน้องเกดชอบใช่
ที่ญี่ปุ่น โอ้いいねタカกินมัทฉะชีสเค้ก
อืม
ไอจังกินพาเฟ่ไหม
อยากกินอันนี้
โอเคโอเคโอเค
โอเคร้านชื่อว่านานากรีนทีนะคะจริงๆอ่ะร้านเนี้ยเป็นร้านที่คนไทยหลายๆคนกินแล้วชอบ
อืม
มากๆชาเขียวอร่อยค่ะ
อืม
อ่าถ้าใครมาเกียวโตแล้วเอรู้สึกว่าหาง่ายที่สุดก็จะเป็นที่สถานีเกียวโต คือในห้างอีออนข้างหลังสถานีเกียวโตอะค่ะก็จะมีร้านนานากรีนทีด้วยเผื่อใครมาเกียวโตแล้วอยากชิม ก็ชิมได้
これ抹茶チーズケーキกับอ่าอุจิเซนจะเย็น
ก้อยจังก็เป็นพาเฟ่แบบนี้นะคะ พาเฟ่ชาเขียวมันก็จะมีครีม ไอติมชาเขียว
เออน่าอร่อย
โมจิ ถั่วแดง
ไอศครีมかな
แครกเกอร์ ครีม ไอติม มันก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้ อันนี้เลือกราคาเบาสุดแต่มันก็ใหญ่มากแล้วนะทุกคนหนึ่งพันหนึ่งร้อย
สุดเยอะไหม
ใช่ แล้วก็ได้สั่งเป็นโฮจิจะด้วย
อืมถ่ายรูปด้วย
แล้วก็เป็นชาเขียวมาจากอูจินะคะ ก็คือแบบชาเขียวเกียวโตเลยนะ
ว้าวมากไอ้จังลองชิม
ขมนิดนึงนะ
อืม
อืม
ดีไหมไม่มาที่บ้านใช่ไหม
อืม อร่อยอะไหนชิมอันนี้
เนาะ
อือหือ
ทำอีกฟรีไหมไม่ฟรี
ไม่ถ้าคนกินชาไม่เก่งก็อาจจะขมนะ
そう
ชีสเค้กก่อจะเป็นชีสเค้กชาเขียว
อืมชีสมัทฉะมัทฉะชีสเค้ก
อืม ใช่
ไอ้จัง
อืม
กินพันแรกนะ คิดโรยใช่ไหม พันห้า
อร่อยมากเหรอ
คิดโรยใช่ไหมพันห้า
เออ
ต้นจำว่าชาเขียวกับชีสไอ้จังไอ้จังลองชิมชาเขียวกับชีสนะ
<laughs> ชาเขียวกับ
คิดโรยใช่ไหมพันห้าไอ้จัง
ชีส แปลว่าอร่อย
คิดว่าชีสกับชาเขียวนะ
อืม
แค่แค่ชีสกับชาเขียวกับครีมไอ้จัง
อืม อืม
ตกใจเลยพันห้า โรยเป็นพันห้า
อืม อร่อย
ลอยเป็นปัญหาใช่ไหม
อร่อยจริง
ใช่ไหม
แต่ขมมากถ้าคุณกินชาเขียวไม่เก่งคือขมนะคะ
ตอนเล็กๆเนาะ
นะอร่อยนะคะ
อร่อยนะนุ่มเนาะ
อืมอืมทากาชอบชัวร์
อืม อืมกินของเรียกจะมาอีก
อืมใช่นานะคืออร่อยนะคือถ้าใครไม่ได้ไปอูจิแล้วอยากกินชาเขียวอ่ะอันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
โอเคแล้ว
ราคาแบบ พันเยนเอว่าโอเคมากอืม
ถ้านะคุยกินแค่น้ำที่นี่
อืม
อร่อยจัง
อร่อยอร่อย
โอ้ยตกใจ
อร่อยจริงๆ ตกลงนะคะเราไปดูลูกบอลก็คือลูกบอลอ่ะไม่ขายเดี๋ยวเออ่ะสั่งอินเทอร์เน็ตแล้วเมื่อกี้ในร้านชาเขียวก็คือกดสั่งอินเทอร์เน็ตคือจริงๆอ่ะตอนแรกสั่งอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่ด้วยความที่เราอยากใช้เร็วๆไงคะเราก็เลยแบบว่าไปที่ห้างคิดว่ามันจะได้เร็วแล้วเดี๋ยวแบบว่าวันนี้คืนนี้พรุ่งนี้เล่นได้อะไรเงี้ยตกลงเราสั่งอินเทอร์เน็ตแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจ่ายที่ร้านสะดวกซื้อ
ドンキーก็ไม่มี
ดงกี้ก็ไม่มีวันนั้นเอจังไปดองกี้คนเดียวก็ไม่ขายค่ะ
イオンไม่มี
อีออนร้านกีฬาก็ไม่มีก็เลยแบบไปกินชาเขียวอร่อยมากอิ่ม
อ่า อิ่มแล้ว อากา
ใช่แล้วก็เมื่อกี้ซื้อปลามานะคะอาหารเย็นจะกินเป็นปลาย่างกับทากาอืม
เป็นอาหารจากปุ่นนี้หรือเปล่า
เอออิ่มมากเลยตอนนี้ใช่แบบพอกินของหวานแล้วมันแบบอิ่มอะเนาะ
ไม่แน่ใจอิ่ม อาการนะ
อืม แล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยจะกลับบ้านมันหกโมงพอดีนะหกโมง เดี๋ยวจะกลับพานะจังเดินเล่นน่าจะเดินแถวบ้านแล้ววันนี้เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะคะพอเวลา
ครับ
คือเขาเรียกอะไรเวลาเลิกงานอะค่ะ
ครับ
รถเยอะ
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวเราจะเดินเล่นแถวแถวบ้านนะคะแล้วก็ทำกับข้าวกินใช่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 
อืม น่าจะกิน
แค่นี้เมื่อกี้ประมาณนี้นะคะอืมใช่
อืม หวานมากเลยจ้ะ
อืม
หวานมากขนม
ของเธอหวานน้อยของฉันหวานกว่า
อืม 見てあげよう。おいで。
โอ้โห
おいで。
คาบขนมไปแล้วตอนแรกนะจังเอาดิ
ハロー、あげようあげよう。よしよし。あげよう。
เอาดิ
おいでおいで。どっちがいい？
เอ๊ะ
見て。お座りして。お座りして。お座りはどっちがいいかお手して。どっち？お手して。お手して。はい、お手。お手はお手。こっちか。
<laughs>
おいで、こっちに。ここ。お座り。お手ちゃんと。ちゃんとお手はお手はお手はお手。お手。お手。
こっちはあのホットケーキ。
มันจะน้องจะไม่กินไหน
ほろほろ
ไหนให้ดูว่าของหมานะ
うん、こんま
ของหมาของหมา
ちょっとこんなもんで。
พอแล้วพอแล้วใช่เก็บไว้ใส่กล่องเดี๋ยวใส่
ちょっとだけ持ってて。はい。うい。
ทัปเปอร์แวร์ไว้ไม่ไม่หั่นครึ่ง
例えば。
ถ้าค่ะดูนะจัง
わあ。
นั่นน่ะ
おのしてないです。
ตกนานะ
うんうん。
ฟ้าสวยมากแมงปอเต็มเลยเถอะค่ะ
ああ。ね。
ใช่แล้วก็ข้าวเริ่มแบบสีเหลืองแล้วฟ้าสวยมากคือตอนที่เอแบบออกมาแรกๆคือมันเป็นสีชมพูแบบ สวยมาก คือปกติอะเราจะไม่ได้ให้นาโตะเดินตอนเช้านานนะคะเพราะว่ามันร้อนสำหรับ
のตอนนี้
หมาชิบะหรือว่าหมาทั่วไปเหอะมันเดินไม่ได้ทุกคนมันร้อนมาก เอกับทากะก็จะว้ายกบ เอกับทากะก็เลยจะให้นาโตะเขาเดินเยอะแยะตอนเย็นนะคะหนึ่งชั่วโมงอืมแล้วก็ จะเป็นการเดินที่แบบตามใจอะค่ะคือแบบเออนาโตะไปไหนก็ได้ที่เขาอยากไปอะไรเงี้ย ถ้าเป็นตอนเย็นเอก็จะตามใจเขาหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ แล้วเอกับทากะก็ถ้าว่างสองคนก็จะมาเดินด้วยกันทุกๆเย็นแบบนี้ตลอดก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ไปในตัวด้วย ก็จะเดิน แต่เมื่อกี้มัวแต่ไปเที่ยวอีออนก็เลยมาเดินช้าจริงๆเราจะเดินกันเร็วกว่านี้นะคะเพราะว่ามันมืด มันจะมืดแล้วก็ไม่อยากเดินตอนมืดอันตรายนิดหน่อยนี่นะตัวปวด ปวดอึแล้วเนี่ย เนี่ยเอมีถุงมาในนี้ก็จะมีนะอึอึอึ ในนี้ก็จะมีน้ำที่ฉีดน้ำแล้วก็ ไฟฉายไฟนัตโตะแล้วก็ถุงเก็บอึนะคะนัตโตะอึแหละ โอเค ปลานี้กินครั้งแรกเหมือนกันไม่รู้ชอบเปล่าอาจารย์มาดิ อาจารย์มาดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาจารย์มาดิ โอล่ะไหน ชอบไหม ไม่ใช่ชอบ มันเป็นแบบเนื้อปลาเลยนะอ่ะไหนดูดิอ่ะ ไม่กินอยู่กินอยู่
食べてる。
เออเออเออเดี๋ยวลองใส่ให้ตัวเดียวก่อนเพราะว่า เขากินครั้งแรกอ่ะไหนมาชิมดิ โอ้ยกิน <laughs> อาหารเย็นนะคะ เราก็กินที่บ้าน เอจังเป็น นัตโตะ คือนัตโตะมันเป็นอาหารที่ ผลวิจัยออกมาของประเทศญี่ปุ่นเลยนะทุกคนว่าเป็นอาหารอาหารอันดับหนึ่งที่ทำให้สุขภาพดีที่สุด แล้วเอกับทากะก็จะชอบแบบว่าใส่กิมจินิดนึงลงไปนะคะ จริงๆกิมจิก็ก็ดีต่อร่างกาย นิดนึงอะเนาะ
はい。
กิมจิก็โอเคนะคะ แบบดีดีอยู่อะไรเงี้ย
キムチいいよいいよ。
เออดีต่อร่างกาย
うん。
ก็จะเป็น นัตโตะ คนละแพ็ควันละแพ็คหนึ่งถึงสองแพ็ค
เจ็ด
เจ็ดกรัม คือกล่องนึงเนี้ยเจ็ดกรัม เท่ากับไข่ต้มหนึ่งฟองเลยทุกคน เอก็จะถ้าอาหารเย็นบางครั้งแบบว่าไม่กินข้าวสวยเลยอะค่ะ เอก็จะกินเนี่ยแหละ นัตโตะ นัตโตะแล้วก็ไข่ต้มอะไรเงี้ย คือนัตโตะที่ประเทศญี่ปุ่นมันหาง่ายมากๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ากินเมื่อไหร่ก็ได้แล้วมันราคาถูกมากและ
ประมาณสิบชนิดซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม ราคาถูกและมีโปรตีนดีต่อสุขภาพมากๆนะคะ
อ๋อ
ก็เลยจะเป็นอาหารที่แบบว่ากินบ่อยๆกับไข่อะไรเงี้ย ปกติอะการที่กินอาหารที่บ้านนะมันจะสามารถควบคุมปริมาณอาหารได้ แล้วก็แบบว่าการปรุงรสอาหารต่างๆได้นะคะ อย่างเอกับทากาตอนนี้ก็เข้าหลักสี่นะคะ เลขสี่อายุเนี่ยก็เลยอยากจะ ให้แบบว่าร่างกายไม่ได้แบบแบบ คือดี คือไม่เอาแบบว่า slim หุ่นดี slender แต่ว่าเอาสุขภาพแข็งแรงไม่ไม่เจ็บไม่ป่วยไป เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนั้นน่ะที่เอไปรับยาที่โรงพยาบาลเนอะเขาก็จะมีเครื่องวัดความดันให้อะไรเงี้ย แต่ก่อนก่อนหน้านี้คือทากะเขาจะค่อนข้างความดัน ค่อนไปทางสูงอะทากะจะร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ up
ร้อยสิบ
ร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้มันไม่ได้สูงมากแต่มันก็ถือว่าเกือบจะเข้าไปสูง แต่หมู่เนี้ยทากะเขาแบบดูแลอาหารนะคะ แล้วก็ชอบเดินเขาชอบเดินอยู่แล้วเป็นปกติ แล้วก็ อะไรอีกอะ กินอาหารที่ดีขึ้น
อดทนขนม
เออ แล้วก็กินของหวานน้อยลง เมื่อวานเขาก็วัดความดันได้ร้อยเนาะ
อืม
ร้อยนิดๆเออ แล้วก็แบบอัตราการเต้นหัวใจอะไรเงี้ย คือมันดีขึ้นมากๆเลยอะตัวเอเองถ้าไม่นับนับเรื่องซีดอะเอก็ไม่ได้มีปัญหา อะไรมากอีกนะคะ นอกจากเรื่องซีดก็นอกนั้นเอก็โอเคมากๆเลย ก็เป็นปลาแบบ
ผักดีกว่าไหม
เออใช่ ไฟเบาปะไฟแรงไฟเบาอันนี้คือข้าวเอ ก็จะเป็นข้าวนัตโตะ ปลาอีกชิ้นหนึ่งทำอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็คือมะเขือเทศ แค่นี้ค่ะ เอก็จะอาหารเย็นเอก็จะเป็น ประมาณนี้ ข้าวปลานัตโตะมะเขือเทศ อิ่มอะแค่เห็นก็อิ่มแล้ว แต่ว่ามันต้องกินโปรตีนอะเนาะ โอเคนะคะ หลังจากกินข้าวเมื่อกี้เอนั่งโหลดคลิปวิดีโอลงไปในคอมพิวเตอร์ แล้วก็นั่งแบบตอบคอมเมนต์นิดหน่อยนะ แล้วก็ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มนะคะ ตอนนี้เราก็ครบหนึ่งวันแล้วนะคะ ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ใน บ้านเช่าของเรานะคะ จริงๆอ่ะ เออะเคย บอกไปแล้วว่าทำไมถึงไม่ซื้อบ้านนะคะ ทำไมถึงเช่าบ้านอยู่อันนี้ก็เป็นแบบว่าเหตุผลของครอบครัวเราที่แบบว่าเออตัดสินใจไม่ซื้อบ้านแบบเช่าบ้านอยู่ที่นี่ ก็อยากจะบอกว่าบ้านเช่าหลังเนี้ยคือมีความสุขมากๆ เพราะว่าเขาอนุญาตให้เลี้ยงนัตโตจังได้ ที่เราย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังเนี้ยก็เพราะว่านัตโตจังนะคะ ทุกคนที่เนี่ยเขาอนุญาตให้เลี้ยงแบบว่าหมาได้อะไรเงี้ย เอก็เลยแบบย้ายมาอยู่ บ้านเช่าหลังนี้ แล้วก็มันเป็นบ้านที่ มีความสุขมากๆเลยค่ะ ใช้ชีวิตง่ายๆสองคนแบบนี้คือรู้สึกว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาแบบว่ามากนะคะ แบบว่าที่จะทำให้ชีวิตคู่ของเราสองคนมีปัญหาขนาดนั้นไม่มีเลยนะคะ นอกจากทะเลาะกันเรื่อง YouTube ที่เอถ่ายคลิปแบบว่าลงน้อยอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าทากะเขาอะเป็นคนที่แบบว่าชอบชอบ YouTube อะค่ะ ชอบ ชอบดูชอบ เห็นตัวเองใน YouTube อะไรเงี้ย ตัวเองก็มีความสุขอะไรเงี้ย เออ แล้วเขาก็รู้สึกว่าสามารถที่จะให้ครอบครัวเอจังได้ แล้วก็คนที่รักเราอย่างเงี้ย รักนาโตจังดูได้ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่แบบว่าเผื่อใครดูต้นคลิปแล้วสงสัยคือนี่เอเอาที่นอนทากะเขาลงมาแล้ว ตอนนี้ทากะเขาออกไปเดินอ่าออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เพื่อนเขามาหาด้วย ก็เลยออกไปคุย แล้วก็ออกไปเดินกับเพื่อนนะคะ ออกไป น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งออกไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วทากะเขาอ่ะค่อนข้างที่จะนอนดึกค่ะ คือเหมือนแบบ ประมาณตีหนึ่งอะไรเงี้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งแต่เอเนี่ยตอนนี้สี่ทุ่มใช่ไหมคะ เอก็จะเริ่มเนี่ย เอก็จะเริ่มแบบว่า เช็ดเครื่องสำอาง เริ่มจะอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนนะคะ เออ่ะจะขึ้นไปนอนข้างบนก่อน เพราะว่าเออ่ะหนึ่งคือเออ่ะจะนอนเร็วกว่าทากะ เอก็เลยขึ้นไปนอนข้างบน สองเอชอบนอนเงียบๆค่ะ แบบว่าชอบ อยู่เงียบๆอะไรเงี้ย เออ แล้วอากาศอ่ะมันก็มันก็ร้อนนะคะ แต่วันไหนที่มันร้อนจัดมากอะเอก็จะนอนข้างล่างอะแหละ แต่ถ้า วันไหนที่อากาศมันไม่ได้ร้อนมากแบบกลางคืน ยี่สิบสี่ องศาอะไรเงี้ย เอก็จะขึ้นไปนอนข้างบน ใช่ ฉะนั้นการที่เอขึ้นไปนอนข้างบนคนเดียวก็คือเอจะนอนก่อน เอนอนก่อน เอก็เลยขึ้นไปนอนข้างบน แล้วเอก็ชอบนอนเงียบๆ เอจะไม่เปิดโทรศัพท์นอนหรืออะไรก็คือปิดโทรศัพท์แล้วก็ หลับตั้งใจหลับคือนอนเลยอะค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรหรืออยากจะเล่าอะไรให้เอฟังก็เขียนคอมเมนต์มาที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ Omiyage Japan ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นัตโตจังนู่นนอนอยู่หน้าประตู